ด้านปัจจัยลงโตยัง โอ ร่วมกับเจ๊อิ๋ม เสี่ยบูม พักซิ่ง นำมาร่วมสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวชุมชนดงมัน ประจำปี 65 ขอให้ขึ้นสูงๆ ลงซ่าๆ ทำเวลาได้หลายๆ ทำคะแนนได้เยอะๆ เอาเชิญ เชิญ ทุกจุดทุกหม่องปลอดภัย น้องลีโอเป็นผู้สร้างสรรค์ ขอทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ได้เหล็กข้อรถบัดนี้
บุ้ย ขึ้นเป็นถึงเลยบัดนี้ โอ้ย บ่ลงแล้วบ่นะ
บ่ ดิ่ง เขาข้อ ดิ่ง
ว้าย หัวสักกีดีลงแล้วบัดนี้ บ่ผ่านดอกคันแนวนี้
เว้ย
โอ้ย ลงแล้วบัดนี้ หัวสักกีดีแล้วบัดนี้
โอ้ย เบรกอยู่ดอก
โอ้ย เบรกอยู่
ได้อยู่ดอกนี่ เออ สูสีอยู่ดอกนี่ นั่น เห็นบ่
เออ เจิดไปแล้วบัดนี้
สูสีอยู่ดอก
เจิดไป เจิดไป
เจิดแล้ว
หมดละ หมดแล้ว
โอ้ย เจิด
นะครับ ขยับ ขยับไปเรื่อยท่านนะครับ หลังฐานนั่นนะครับ เรียบร้อย ปลอดภัย 100% ลูกพี่เชิญ
ขึ้นสูงสูง ลงซ่าๆ ทำเวลาได้หลายๆ ขอทีมงานจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ้ มันคือแกงจังซั่นบัดนี้ มันคือลำดาบแล้วบัดนี้
ไป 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 ดันไป ดัน ดัน
เต้านะครับ พี่เต้า ได้ดันโตเขาพี่
ลงข้อ ลงข้อด้วยผม
ขึ้นไปเฉยอยู่บัดนี้
ไฟ ตัวใหญ่นะสมาชิกนะ
ลำดาบมันก็ขึ้นดีอยู่
ตัวใหญ่นะสมาชิกนะ บังอีกรอบ